สเตรดเลอร์ ลูน่า
เจ้ายักคิ้วให้พี่ เจ้ายิ้มในทีมันเจ้าจะมีรักอารมณ์ เรียมให้เงานี้ใช่เจ้า
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดบ้านใหม่ครับผม
เย้ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาสัมผัสบรรยากาศของตลาดยุคเก่านั่นเองครับ
ครับผมและที่นี่ครับมีอาหารและก็ขนมอร่อยๆมากมายเลย และก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยสูตรโบราณทั้งนั้นเลยน้องแน่น
โลกาจะรู้ไหมว่าที่นี่นะคะเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำของหนังแล้วก็ละครหลายๆเรื่องมากเลยเลยครับ
ครับผม
พี่โอกัสนั่นหิวแล้ว เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
ไป
ไป
ตลาดบ้านใหม่เป็นตลาดเก่าอายุกว่า 100 ปี เป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีน เมื่ออดีตสถานที่แห่งนี้มีความคับคั่งด้วยผู้คนที่มาประกอบอาชีพค้าขาย รวมทั้งเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งดูได้จากอาคารบ้านเรือนที่ปลูกสร้างติดๆกันอยู่ชิดริมน้ำวันเวลาผ่านไปนานแต่ความสำคัญของตลาดริมน้ำแห่งนี้ยังคงดำรงอยู่ถึงปัจจุบันด้วยความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นคืออายุของสถานที่ที่มีมายาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และยังคงสภาพเหมือนครั้งรุ่นคุณปู่คุณย่าอาศัยพำนักอยู่ ซึ่งคนสมัยปัจจุบันจะได้ทราบเรื่องราวต่างๆ และชมภาพได้จากภาพยนตร์และละครย้อนยุคของชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนที่เข้ามาถ่ายทำที่ตลาดบ้านใหม่แห่งนี้ อย่างละครเรื่องอยู่กับกงเจ้าสัวสยาม และภาพยนตร์เรื่องนางนาคครับ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณป้าต้อยและคุณป้าเงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้นะครับคุณป้าต้อยและคุณป้าเงครับวันนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่ร้านไหนกันดีครับ
รายการเด็กๆแบบนี้ก็จะต้องไปร้านแรกเลย ร้านเล่น
อ๋อ
ของเด็กเล่นร้านของเด็ก
นี่
ด้านหลัง
ให้แล้ว
ด้านหลังเด็กๆเลยลูกหันดูเลย
นี่มีหม้อข้าวหม้อแกง
อันนี้ที่ป้าชอบที่สุด
พี่ชอบเล่นเลยนี่เป่า
bubble bubble bubble
เป่า
ใช่
แต่ป้าชอบ
นี่มีซูชิด้วยอะ
ไปเด็กๆเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันดีกว่าลูก
ค่ะ
เดี๋ยวค่อย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ป้า
ครับโว้
โอ้สวยไหมเนี่ยดูบาเต้เลยของเล่น
เดี๋ยวไปดู ร้านนี้จะเป็นร้านขายของที่แบบโบราณโบราณสมัยเด็กๆเลย ตั้งแต่สมัยป้าเด็กๆเป็นของเข้าของเครื่องใช้พวกนี่ของเก่าต่างๆอ่ะไป
โอ้โห
น้องแน่นน้องออกัสเห็นไหมลูกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
ครับ
เหล่านี้สมัยป้าเด็กๆเลยนะ
อื ม
เป็น
สมัยป้าเง็กเด็ก
แก้วน้ำ
ๆ เลย
เขาเรียกว่าป๋องเคลือบ
อันนี้จะเป็นเขาเรียกกระป๋องเคลือบ
กระป๋องเคลือบเหรอครับอ๋อ
ลองจับดูสิลูก
กระป๋องเคลือบ
มันเหมือนเหล็กๆแก้ว
เห็นไหมคะ
ใช
ใช่
กระป๋อง
่
มันเป็นสังกะสีแล้ว
เคลือบ
นี
มาเคลื่อบไหน
ครก
ครก
ส้มตำ
อันนี้อะไรเด็กๆ
เป็น กระจาดกระจาดใช่ไหม
เขาเรียกว่ากระด้งแต่ว่า
ขาด้ง
อ๋อกระดง
อันนี้มันอาจจะเล็กย่อมๆลงมาหน่อยนะลูกนะ
เอาไว้กระหังเอาไว้กระหัง
ที่จริงมันใหญ่กว่านี้
อ๋อ
ไง
เอ้ย
ไม่ใช่
เอาไว้ในกระหัง
อันนั้นใช้ผิดประเภทลูกน้องแน่นจริงๆแล้วเอาไว้ตากหัวหอมตากข้าวฝัดข้าวอะไรแล้วแต่ว่าขนาดจริงๆได้
อ๋อ หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวสองชิ้นบ่อนะ
ก็ได้อยู่
อ่า
ไปได้แหละไป
ฮะ คุณป้าต้อยครับนั่นหิวมากๆเลยแหละครับ
หิวมากๆใช่ไหมลูกงั้นก่อนที่จะไปกินอะไรที่มันหายหิวต้องไป
ครับ
เนาะ
เจออันนี้ก่อนเลยขนมถ้วยเคย
เห็นไหมหนมถ้วย
โอ้
รู้จักป้า
ขนมถ้วย
ผมชอบกินมากๆครับ
ผมเนี่ยเคย
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
หน่อยลูก
สวัสดีครับ
ครับ
เอาไหมหนมถ้วยลอง
ผมเนี่ยเคย
สมัย
ชิมไหม
ขอลองชิมดูหน่อยได้ไหมครับ
ป้าเด็กๆเลยนะขนมนี้อร่อยมาก
โหวันนี้ผมเคยกิน
กินไหมเอา
ใช่
ขอบคุณคร
คะ
ครับเคยกินั
บ
เอาลองลูกอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ลองชิมสิลูกลองแคะดูสิวิธีการกินมันจะมีเทคนิค
ขอบคุณครับ
รอบเลยลูกรอบเลย
ร้อนนะลูกนะ
ครับแล้วพี่นุ่งครับวิธีการทำเนี่ยมันมีส่วนประกอบแล้วก็มีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนประกอบก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าน้ำตาล
อ๋อมีแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลแล้วก็กะทิ
ใช่กะทิจะเป็นส่วนหลัก
ใช่ไหมครับ อ๋อกะทิเป็นส่วนหลักใช่ไหมครับแล้ววิธีการทำเนี่ยคือยังไงอะครับ
เดี๋ยวกิน เอาของหวานแล้วล่ะข้าวยังไม่ได้กินเลยนะ
อ๋ออันนี้ก็คือในนี้จะมีใบเตยนะคะเราก็ต้องนวดแป้งก่อน
ช่วงระหว่างรอ
ก็คือเวลานวดแป้งนี่ก็คือคนอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าอะไรคะ
ใช้มือนวดเลย
อ๋อ
เอากัดอีกถ้วยไหมลูก
ครับครับอีกถ้วยก็ได้ครับ
อันก็ ในนี้มันมีอะไรบ้างอะครับในสีเขียวนะคะสีเขียวหรอมี
ร้อน
ใบเตยที่เราคั้นแล้ว อ๋อมันมีน้ำใบเตย แล้วก็
มีหางกะทิ
หางกะทิค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าครับใครที่อยากจะลงสูตรก็มาลงสูตรได้นะคะ
เขาจะเอาเข้า
ว่าแต่พี่ออกัสหายไปไหน พี่ออกัส
อืม
มาช่วยกันทำเลย
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยกิน
เอาเหรอ
อืม
โอเคโอเคงั้นกินต่อไปนะ
ครับ
ให้อ้วนเท่าแน่นได้นะ
ไอ้ยะไม่รู้ว่าหน้าพริ้มแบบนี้ของน้องออกัสเป็นเพราะกำลังเพลิดเพลินกับรสชาติของขนมถ้วย หรือว่าเพลิดเพลินกับความสวยน่ารักของแม่ค้าขนมถ้วยกันแน่ละครับน้องออกัส
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องข ขอขอบคุณพี่นุ่มมากค่ะผมค่ะ
ครับผมครับผมมากครับผมครับผมครับ
กินยัง
ไป
ได้ยัง
เป็นไงเหนื่อยไหมลูก
มา
ยังหิวอยู่หรือเปล่าลูก
หิวอยู่เลย
ยัง
หลังจากที่
ครับ
หิวอยู่เลย
กระหน่ำหนมถ้วยไปแล้วเนี่ย
หิวไหม
พี่โอกัสกินเยอะกว่าแน่อีก
หิวไหม
ถ้ายังหิว
ค่ะลูกเป็นไงบ้าง
ครับผมชิลครับ
ร้อนไหมเหนื่อยอ้าวอุ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม
เอ้ ย
หอมมากๆเลยล่ะครับ
ป้าจะบอกว่ากุ้ยช่ายที่อร่อยที่สุดของตลาดบ้านใหม่นี่มีชื่อเสียงระดับประเทศทีเดียวเชียว
ครับ โอ้คือที่นี่นี่อร่อยที่สุดแล้ว
แน่นอนที่สุด
ครับ
มาแล้วไหนๆก็มาแล้วแวะกันเลย
ป้า
ได้ครับ ป้าต้อยครับนั่นอยากลองทำมากๆเลยล่ะคะ
อยากลองทำเหรอคะป้าพรคะเด็กๆอยากลองทำมาค่ะ
ขอบคุณมาก
เย้
ขอบคุณครับ
ครับเย้
ค่ะมาเล
ไปทำก๋วยช่ายอะไรดีกัน
ย
ตอนนี้ครับเราทั้งสองคนครับก็พร้อมที่จะทำกุ้ยช่ายร้านยายพอแล้วครับผม
ล้างมือก่อนลูก
อ้าวไปงั้นเราไปล้างมือกันน้องแน่นไป
งั้นเราไปล้างมือกันเลยดีกว่า
มือไปลูกการล้างมือ
ล้างมือเลยเหรอ
มาตลาดบ้านใหม่ทั้งทีอีกร้านที่เห็นจะพลาดไม่ได้ต้องแวะเวียนไปจับจ่ายซื้อเป็นของฝากกันแล้วก็เห็นจะเป็นขนมกุ้ยช่ายร้านป้าพรนี่แหละครับที่นี่เขาทำกันสดๆปั้นสดๆนึ่งสดๆให้ดูกันสดๆในร้านกันเลยทีเดียวเชียวที่ร้านกุ้ยช่ายป้าพรจะมีขายกัน3ไส้ original คือไส้ผักไส้เผือกและไส้หน่อไม้เขาบอกว่าขายดิบขายดีวันละ 2,000 กว่าลูกเชียวนะครับแบบนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ
อันนี้คือบ้านป้าเง็กนะลูกนะ
โอ้ครับ
ป้าต้อยจะบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนตลาดบ้านใหม่เลยทีเดียว
ถ้าเกิดใครมาที่นี่เนี่ยแล้วไม่ได้ถ่ายรูปกับนายจานหนวดเขี้ยวเนี่ยแสดงว่ามาไม่ถึงที่นี่แน่นอนครับงั้นเรามาถ่ายรูปกันน้องแน่นปะ
กลิ่นหอมมากๆเลยล่ะครับ
หอมอะไรนะ
ป้าต้อยครับคืออะไรครับ
ข้าวหอม
อุ้ย
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยเลยครับมันคล้ายๆบะจ่างหรือเปล่าครับ
เอาล่ะ อ๋อมันจะคล้ายๆกันแต่เผอิญว่าในลักษณะของการห่อหรือว่าวัตถุที่ใช้ห่อเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
โอ
ถ้าเป็น้บะจ่างนี่มันจะเป็นใบไผ่
ครับ
แต่ถ้าเป็นข้าวห่อใบบัวมันบอกอยู่แล้วว่าใบบัวมันก็ต้อง ห่อโดยใช้
ใบบัว
ใบบัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เป็นไฮไลท์ของการพาหนูไปเที่ยวนี้ด้วย เดี๋ยวดูข้าวห่อใบบัวไป เด็กๆเป็นไงลูกเหนื่อยไหมวันนี้
โอ้วันนี้
ไม่เหนื่อยครับ
ตลาดบ้านใหม่
สนุกมากครับผม
กลิ่นหอมมาก
ใช่ครับมาเป็นครั้งที่2ในชีวิตผมแล้วยิ่งมายิ่ง
ประทับใจหรือเปล่า
อบอุ่นเลยครับอบอุ่นมากเลยครับ
ๆมาเป็นครั้งแรกเลยครับรู้สึกว่าประทับใจมากเพราะว่าชุมชนที่นี่มีความ
ใช่
สนุกกันแล้วก็
ครับ ได้ดูวิถีธรรมชาตินะดูวิ่ถีชีวิตของคน
ใช แล้วก็ได้เจอนายจันหนวดเขี้ยวด้วย
ครับ ใช่ผมครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าต้อยมากครับผมที่พาเรา
ขอบคุณมากค่ะ
สองคนครับทัวร์ตลาดบ้านใหม่ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้แน่นได้มากินอาหารอร่อยๆที่ตลาดบ้านใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ยช่าย ขนมถ้วย ลอดช่อง และน้ำหวานต่างๆ อร่อยมากๆเลยครับ เรียกได้ว่าเดินชิมทั้งตลาดจนตัวแน่นสมชื่อเลยล่ะครับ
วันนี้ผมได้เรียนรู้เรื่องการปั้นดินที่คุ้มวิมานดิน กว่าจะเป็นตุ๊กตาดินเผา มันไม่ง่ายเลยแหละครับ เล่นเอาซะผมเหนื่อยเลย และผมขอจดบันทึกความประทับใจที่นี่ไว้ว่า ปั้นดินให้เป็นดาว สำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วกับรายการคิดไดอารี่ Story ของเด็กช่างคิด Back to Basic สัปดาห์หน้าพวกเราสองคนจะไปเปิดไดอารี่เล่าประสบการณ์ความประทับใจที่ไหน สามารถติดตามได้ที่คิดไดอารี่ทุกวันอาทิตย์ทางช่องนาว 26 ครับผม
แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของพวกเรานะครับ ได้ทาง Facebook YouTube Instagram และ Twitter นะครับ แค่ search คำว่า Thinkzone TV ครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กด Follow นั่นเองนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารของพวกเราครับ
วันนี้ครับพวกเราสองคนครับก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย